มันจะออกเหมือนเส้นพาสต้าเน้นนุ่มไม่เน้นเหนียวเป็นเอกลักษณ์
นาเละไม่ได้ไปวันนั้นน่ะ
มาดามโกโก้ มาดามโกโก้
เส้น
ใช้เห็ดสันอย่างเดียว
อ๋อนี่คือเส้นเห็ด
มันมีแมลง เนี่ยที่พี่ถ่ายไปเมื่อกี้ค่ะ
อืม
เอานี่ไป
นี่ไปอ๋อ
มันจะออกเหมือนเส้นพาสต้า
อืมเหนียวนุ่ม
เน้นนุ่มไม่เน้นเหนียวเป็นเอกลักษณ์
เริ่มได้
ก็มีแต่
อืม
เต้นยังไงเห็ด
นุ่มๆไม่เหนียว
ไม่เหนียวไหม
ไม่เหนียวค่ะ ค่ะ กล่อง
กล่องหนึ่งหรือสองกล่องเนี่ย
แล้วก็ใส่จาน
เป็นสามเนี่ยใช่ไหมจานหนึ่งกล่องสองเนี่ย
เพราะหนูเรียกเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวหนูเรียกแล้วมาหมดเลย กับ ชื่ออะไร ใช่ค่ะ ด่าหนึ่งรอบกลับมาค่ะเพราะมันมีออเดอร์ตกหลักเลยกัน
ครับหนึ่งแล้วก็เสียงหมอหนึ่งครับผมดีนะครับ
ต้องรอไข่สุก
ว้าว
เอามาอยู่แล้วแหละแต่ว่าเหมือน จะไปวันนี้มีออกตรงนี้
อืมอะไรครับพี่เห็ดทอด
นี่เห็ดทอด
อ๋อเราใช้เห็ด โอ้
เรา ทอดทั้งดอก
ทอดทั้งดอก
นี่เราก็ทอดทีละดอกเลยค่ะ
ทอดทีละดอก
ใช่เราไม่แบบจับเป็นกลมๆ นี่ไม่มีชูรส
ไม่ใส่ชูรสอืมไม่จำเป็นต้องพึ่งชูรส
ไม่ใส่ ใช่แล้วก็น้ำซอสก็ใช้
เราคิดสูตรของเราเองเนี่ยน้ำมะขาม
ใช่ค่ะ ใช่ปรับสูตรเอาค่ะ
อืม
ค่ะ ก็ไม่มีชูรสเหมือนกัน ก็จะเป็นเห็ดย่างชีสอย่างเงี้ย นำ ร่วมสมัยอีกหน่อยนึง ทอดให้เป็นสีเหลืองทอง
อืม
ได้ครับ พี่หนึ่งระวังสายกล้อง
อ้าวชอบชอบ แต่เขาขายความแปลกไง
แล้วก็ของลุงหนึ่งจาน
ค่ะ
นี่หนึ่งจานหนึ่งจาน
ค่ะ
มติชนออนไลน์ สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับมติชนออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ